จ้าสบายดีเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ เราก็ที่ไหนของไทยที่ห้างสาวบอกเพลงอะไรพี่น้อง
เอากดแล้วบ่
ที่นี่
ตะกล้องนี่ไม่เป๊ะเลยอ่ะตะกล้องเนี่ยไม่บอกเลยตะกล้องอ่ะ
ยาย พามากินยังไง หมี่เกี๊ยว
สบายดีจ้าแม่นหมี่เกี๊ยวแม่นบ่
หมี่เกี๊ยว
หมี่
บ่มีครับ เอ๊ะมีเกี๊ยว
บ้า หมี่เกี๊ยวเนาะจ้าโอ้มันสิเสียงดังเด้อจ้าเพราะว่ามันติดถนนแฮงไหมจ้า
แซ่บ มันเป็นยังไงมันเป็นขนม
เอาคือบ่ใส่
เอ้า
อันนี้บะหมี่เกี๊ยวอันนี้เกี๊ยวเฉยๆค่ะ
เจ้าของเอาหยัง
คือว่ามี
บอกว่ามี
เออก็บ่เป็นหยังดอกเอาเกี๊ยวมาให้อ่าน
ต้องขอปรุงก่อนนะคะ
มาเอามา
พี่ครับ
บ่มีเป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไม่ถ้าทำแบบนี้มันจะอันนี้ไง
โอ้ย
สองครั้งเลยที่สั่งอันนี้กับตัวนู้นน่ะน้องไม่ได้สั่งเพราะว่ามันมาสองจานแล้ว
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ผมบอกว่า
แต่พี่เขาสั่งมี
มีน้ำซื่อๆไหมครับ
หมี่น้ำ
แต่บ่เอาเกี๊ยวไหมครับ
เออประจำมันมีพิเศษแมนอยู่
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังจ้า
คนหนึ่งสั่งมันมีแล้วมันสลับ
จ้า
เออเป็นยังไงก็
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนอันนี้เจ้าของพริกเผาบ่
อืม
พริกเผานำจ้าบ่เป็นหยังดอกโอ๊ยกินไป
พริกเผาพริกเผาหรือพริกขั่วยาย
ฮะพริกเผา
เผาจะต้องเอาถ้าพริกขั่วน้ำมันนี่คือต้องเอา
พริกเผาอันนี้บ่ปรุงอีหยังมันก็แซ่บอยู่แล้วยายเอ้ย พูดนะ เป็นกะละมังเลยพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บค่ะ
แต่ละมั่งเลยนะ
วันนี้ยังไงในรถนะคะอยู่แคมถนนค่ะมา
ทบ
ไปกับ
ซิมเออซิมตอนที่มันบ่ทันปรุง
แซ่บ
แซ่บบ่
ตรงนั้นแหละ
แซ่บ เอา มันติดอันนี้เนาะมันติดอีหยังก็อุโมงค์อุดรเนาะจ้ะ ทางไปตึกคอมไปตึกคอมของอุดร
อันนี้ เกี๊ยวน้ำค่ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ นัวนัว แบบบ่ต้องปรุงเลยก็กินได้เลยไวอีกบ่พอฮอดวิเพิ่นเฮ็ดน่ะ ถึกใจคนมากินเกี๊ยว
แซ่บ
แซ่บบ่ยาย
แซ่บเกี๊ยวน้ำ
น่ะ อืม
รส
แซ่บเป็นน้ำมันเข้มข้นดิ เพื่อกินข้าวเบิดจานหนึ่งละพวกกู
แซ่บนั่ง
เสียงดังอีหลีพี่น้องเอ้ย มันติดถนนเนาะ มันเป็นสายหลักนะ
แซ่บ
มันก็สิรถวุ่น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 บ่ขาดสายเลย
จับกล่องกับมือ
อ๋อก็เบิ่งอยู่เด้ดิ เขาเปะ ก็ได้ขยับไปใส่นอกจากคนที่จะขยับไป
ที่บ่ อันนี้เป็นเกี๊ยวหมู แซ่บแซ่บ
ก็แบบก็กินกินไม่เหี่ยว
ดังเนาะ เรียนมา
อืม เสียง
ไม่มาก
มันเสียงดังเพราะว่ามันเป็นทางลักมันเลยเนาะ มันเป็นทางลัก รถมันก็จะบ่ขาดสายเลยนะ
ทางนี้ไปใช้ยายมาเฮือนทำไมบอก
อืม ไปอันนี้เด้ตึกคอมเด้ถ้าไปนะพี่ซื้อบ้านสัน ขี่ไปนิดเดียวก็ฮอด ห้องอีเป ไปก่อนจ้าพี่น้องเอ้ย รถมันหลาย มันเสียงดัง สบายจ้า เป็นจังนาที